ว่าไงเพื่อนโอ้โหทำไมครัวรกขนาดนี้เนี่ย
เราก็ไม่รู้เหมือนกัน เราก็เพิ่งมาพร้อมๆกับเพื่อนนี่แหละพอดีเรามีเพื่อนอยู่ซอย4เขาฝากถามมาว่าทำไมครัวของเพื่อนถึงทำอาหารจริงๆไม่ได้
เพื่อน ใครถามมาเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้แล้วหาคนคอมเมนต์นั้นไม่เจอ
จริงๆมี3เหตุผลนะเหตุผลแรกก็คือครัวของเราเนี่ยเป็นพลาสติกก็เลยไม่สามารถโดนไฟได้ไงล่ะเหตุผลที่2ก็คือเราเนี่ยเป็นคนที่ชอบวาดรูปอะไรเล็กๆน้อยๆแก้เครียดแต่เราเป็นคนวาดรูปไม่สวยไงแต่พอเวลามันมาอยู่ในของจิ๋วอะมันเล็กมากจนดูไม่ค่อยออกว่ามันไม่ค่อยสวยผลที่3ก็คือบ้านเราอยู่ไกลตลาดสดมากก็เลยเลือกใช้วิธีการวาดรูปนี่แหละสะดวกกับเรามากกว่า
เหตุ เหตุ เรา จริงๆเราก็ว่าเราชอบนะไม่เหมือนใครดีด้วย
เพื่อนชอบเราก็ดีใจมากๆแล้วแค่มีคนชอบคลิปเรา1คนเราก็ปลื้มสุดๆไปเลยไหนใครเห็นคลิปนี้ตอนกี่โมงคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ